อ่าสวัสดีครับพบกับพบกับ Arc TJX Gaming กันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงปืนใหม่ปืนหนึ่งนะครับที่ผม บอกเลยว่านิ่งมากๆนะครับโคตรดีเลยผมชอบมากๆเลยส่วนตัว จริงๆใน Season หกเนี่ยก็เป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ แล้วซีซั่นนี้ก็มีปืนใหม่มา สอง ปืนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือปืนเอ่อ แอล เอ็ม จี นะครับ แล้วก็อีกปืนหนึ่งนะครับ เป็นปืน Battle Rifle นะครับ ซึ่งเป็นปืน หนึ่งใน สอง ปืนที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับผม ปืนนั้นก็คือมีมีชื่อว่า DTIR 30-06 นะครับ ชื่อโคตรยาวเลยจะยาวไปไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับใดๆนะครับ ระหว่างปืน แอล เอ็ม จี กับปืนนี้นะครับ ผมโคตรชอบปืนนี้มากกว่าเลย เพราะว่ามันนิ่งมากแล้วมันก็เหมาะกับ play style สไตล์การเล่นของผมมากๆเลยนะก็คือเป็นการดักยิง การแคมป์ยิงนะครับ จากเกม อย่างที่คุณท่านผู้ชมเห็นนะใน gameplay นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยออกจาก บริเวณตรงกลางนี่เลยนะ <laughs> ยกเว้นจะจะไปโดนไล่ที่อะไรอย่างงี้นะครับผม โดยส่วนตัวนะครับปืนเนี่ยข้อดีของมันเลยคือนิ่งมากๆ นิ่งแบบนิ่งเลยนะถ้าคุณผู้ชมดู gameplay ที่ผมโชว์อยู่ตอนนี้ก็คือจะเห็นว่ามันนิ่งมากๆ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับว่าแต่งยังไงให้มันนิ่งได้ขนาดนี้นะครับ แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับปืนมันลั่นช้านะครับ แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งนะครับก็คืออ่าเวลายิงเห็นป่ะมันจะมีหมอกหมอกควันๆอ่ะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบบัง ช่วงแรกๆเนี่ย หลายท่านอาจจะไม่ชินนะครับผมเพราะว่ามันเหมือนบังบางทีแบบยิงไม่ค่อยโดนเงี้ยแบบมันโดนบังไปหมดเลยแต่ถ้าสมมติว่าถึงจุดหนึ่งแบบผมเนี่ยก็ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผม <laughs> หลักๆก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราผมพาไปดู class setup กันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับก็เป็น class setup นะครับของปืน DTIR 30-06 นะครับของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะครับผม Suppressor จะเป็น Quartermaster นะครับ อันนี้ที่ให้ค่า recoil การคลิก horizontal recoil vertical recoil ก็คือ recoil ทุกอย่างเลยนะครับ โดยโดยเฉพาะตัว recoil ที่มันกันสายด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มาเยอะนะครับผมจะเน้น movement นะครับ เพื่อที่จะผมจะได้ขยับอะไรอย่างนี้ได้เร็วขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ เค เอช บี ดับเบิลยู สี่ Hand Stop นะครับผม จะเห็นว่าตรงในส่วนของ mobility เนี่ย ก็คือได้ค่าหลายค่ามาเลยนะครับ โดยเฉพาะ เอ ดี เอส movement speed นะครับ ซึ่งอันนี้ผมมองว่าดีมากๆนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ปืน แอล เอ็ม จี เอ่อปืน Battle Rifle ปืนเนี้ยมันช้านะครับ มันจะต้องถูกทดแทนด้วย movement นะครับ รวมไปถึง handling นะครับ เอ ดี เอส speed นะครับ เล็งไวขึ้นนะครับ ประมาณลบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ sprint to fire speed นะครับผม ก็เช่นกันนะครับผม ในส่วนของ magazine นะครับ ผมก็ใช้กระสุน สี่สิบ นัดนะครับ เพราะว่า ปืนมันยิงแป๊บเดียวกระสุนมันก็หมดแล้ว แล้วก็กระสุนตั้งต้นที่มันให้มาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ นัดนะครับกล้องแล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวผมใช้ เอ็ม เค สาม Reflector นะครับผม Stock นะครับผม ผมใช้ Bruen Minuteman Stock นะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของ Mobility เช่นกัน อาจจะแลกมาในส่วนของ Recoil นิดหน่อย แต่ด้วยความที่ปืนตั้งต้นมันค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น ผมมองว่าดีมากกว่าเสียนะครับ รวมไปถึง Hip Fire Spread นะแต่อันนี้เอาจริงๆ ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะ ที่จำเป็นเลยก็คือลบ หกเปอร์เซ็นต์ Sprint to Fire Speed นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ ดี เอส Movement อันนี้ดีมากเลยนะครับ ทำให้ผมเล็งไวขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเรามาลองยิงกันดูดีกว่านะใน Firing Range ครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ จะเห็นว่านี่เร็วมากนะครับผม เวลาผมเดินยิงเนี่ย ฉะนั้นโอกาสชนะกันไฟก็สูงขึ้นตามนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเล่นจอยด้วยแล้วเนี่ย นี่ นิ่งไหมโคตรนิ่ง นิ่งไหมคุณผู้ชมนิ่งไหมอืมแล้วคุณคุณผู้ชมจะเห็นนะข้อเสียที่ผมบอกไปนะครับ คือมันจะมีประกายไฟเนี่ยไม่ใช่ประกายไฟเป็นควันอะมันแม่งแบบบังจอเลยนะครับ แรก ๆ อาจจะไม่ชินนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆผมว่าเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผม เห็นปะครั้งที่เรายิงมาเนี่ย reload นะครับ ปืนนี้ reload ค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับฉะนั้นมี สี่สิบ นัดค่อนข้างโอเคเลยตัวหนึ่งเนี่ยแม็กหนึ่งเนี่ยยิงได้ สามสี่ ตัวเลยนะครับ ระยะใกล้เนี่ยใช้กระสุนประมาณ หนึ่ง สอง สาม สาม นัดตายเท่านั้นเองนะครับ แล้วมันก็ยิงค่อนข้างรัวนะครับ อันนี้ผมปรับแบบให้มันยิงมันดีดขึ้นข้างบนอย่างเดียว ฉะนั้นเวลาคุม recoil ก็ค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับผมก็แค่กดลงล่างนะครับ อืมอ่าเอาละครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชม หลังจากที่ได้ลองดูนะครับ รบกวนคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าอ่า build เนี้ยโอเคไหม ชอบไหม หรือว่ามีติตรงไหนหรือชมตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผม จริงๆซีซั่นนี้นะครับ จริงๆ เอาจริงๆผมก็กะจะเลิกเล่นละไอ้ Modern Warfare แต่ผมเสียดาย Battle Pass นะครับผมอ่าผมก็เลยคิดว่าอาจจะต้องเล่น Battle Pass ให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเลิกเล่นทีเดียวนะครับ เอาจริงตอนนี้ผมก็เริ่มไปเล่นเกมอื่นแล้วอย่างเช่นเอ่อ Space Marine War Match อะไรเงี้ย Warhammer Space Marine สอง อะไรเงี้ยนะฮะอืมซึ่งอันนี้ผมเล่นจบแล้วผมก็เลยแวบมาเล่นอันนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วครับ แล้วผมก็จะหยุดเล่นแล้วก็รอเล่น Black Ops หก ทีเดียวเลยนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันนะครับ นี่ก็ใกล้จะเดือนตุลาแล้ว แป๊บเดียวอย่างสามอาทิตย์ก็มาแล้วนะครับผมนะครับคุณผู้ชมเป็นไงบ้างตื่นเต้นตื่นเต้นกันไหมนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมส่วนตัวผมผมโคตรตื่นเต้น แต่ว่าช่วงนี้ก็จะยุ่งๆนิดนึงนะครับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ทำวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะหายไปนิดนึงนะอย่าเพิ่ง unsub กันไปซะก่อนนะนะครับไม่ได้ไปไหนนะผมอาจจะมีไลฟ์เกมอื่นบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์เลยตอนนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีแบบถ้ามีข้อมูลอะไรดีๆ มีประโยชน์อะไรดีๆก็เดี๋ยวจะทำคลิปไว้นะครับ หรือว่าอาจจะลงเป็นเพจข้อมูลในเพจเอาแทนนะครับผมนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตาม Arc TJX Gaming บน Facebook นะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับใน Facebook นะครับ ปกติผมจะลงลิงก์ไว้ใน description นะครับผม แล้วใครอยากจะให้ผมทำวิดีโออะไร หรืออยากจะให้ผมรีวิวอะไรอย่างนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับผม ถ้าผมช่วยได้ ถ้าผมทำให้ได้ก็จะทำนะครับ ใครติดตรงไหนเรื่องการ setup จอย การใช้จอยบนเกม เอฟ พี เอส อะไรแบบนี้นะครับ ก็ติดตามช่อง Arc TJX ไว้นะครับ หลักๆผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมจะปล่อยให้gameplay run ต่อไปนะครับผม อันนี้ก็เอ่อเป็นเกมที่เอ่อไม่ได้ nuke นะ แต่ว่าก็ผมว่ามันก็ดูสนุกดีนะครับผม ก็ยิงไปประมาณ เจ็ดสิบ กว่าตัวนะครับ ตายจำไม่ได้แล้วตายเท่าไหร่ โอเค ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ Arc TJX Gaming ก็มีประมาณนี้ครับผม โอเคอ่ายังไงก็อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับผมก็คุณผู้ชมทั้ง สามพัน กว่าคนก็เป็นพระคุณกับผมมากเลยนะครับ ที่ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์ติดตามแล้วก็ไม่ unsub นะครับจนมาถึงตอนนี้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรติชมนะครับ สามารถคอมเมนต์แจ้งมาได้ตลอดเลยนะครับผมโอเคครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ Arc TJX ขอตัวไปจริงๆแล้วครับเพราะพูดมากจริงๆเลยวันนี้ขอขอตัวไปจริงๆแล้วนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ
Thirty seconds remain. Enemy U A V active. Ten seconds remaining. Hostile U A V in the area. The mission is complete.